สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผม kyoyakunch ผมจะมาเล่น Minecraft เย้
เย้เย้ เย้ทุกคนมีอะไรบอก
เย้ เย้กูรู้แล้ว
ตอนนี้คือไอ้บอลมันอัดคลิปแล้วเย้ในที่สุดก็ได้ลงสักทีหลังจากที่ทุกคนบอกให้มันลงมันก็ไม่ลงสักทีในที่สุดมันก็ลงแล้วเย้เย้เย้
แล้วกู เฮ้ย เย้เขาเรียกว่าลาพักร้อนเว้ย
แต่ลงไปมันก็ทำมาเดิมไปก็เดี๋ยวมันทำมาเดิมมันก็เลิก <laughs> ก็มันคือเรื่องจริงไม่ใช่เหรอ
เหมือน กูเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะเวลาเลิกทำ
โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด
เขา เรียกว่าลาพักร้อน
Lucky Block อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Water กับ Lucky Block Randymc นั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับตัวที่ทุกคนบอกกันเองก็คือว่าเอ้ยไม่ใช่ก็คือว่าก็คือ Diamond Sword มันเองหรือว่าดาบเพชรนั่นเองแต่ถามว่าทำไมเป็น skin สีดำล่ะเพราะว่าคือเราอยากให้โฟกัสดาบไง
แล้วทำไมไม่เอาสีขาว
ก็จะเอาสีดำอ่ะ
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> เย้
โอเคนี่นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจตัวสีดำแล้วที่มันมีหน้ามีตาเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าสู้กับดาบเพชร
ก็มึงเป็นคนเรียกมา
โอเคในเมื่อที่แบบบอยแบบไอ้นั่นแบบอ่านคลิปมาบอยเลือกเลยว่าจะให้แลกกล่องไหน
เฮ้ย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 เดี๋ยวดีละกัน
อ่ะวางแล้วปึ๊บมาพร้อมยังพอแล้วเปิดเลยปุ๊บเฮ้ยเรามาเรื่องทางเลยเรามาวิ่งไปเลยปั๊บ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 โอเค
เอาละ ทำไมวะเวลาแลกกันทุกครั้งทำไมกูต้
มึงหุบปากมาเลยมึงไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวพอท้ายคลิปมันก็ได้ของดีตั้งแต่แฮกเกอร์นะ
องได้อะไรที่มันกักกัน
<laughs> อุ้ยแต่มาถึงสู้กูไม่ได้ว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกากากต่อไปเฮ้ยหมวกน้ำโอ้โหเริ่มมาไม่กี่อย่างกันของโหดแล้วมาเดี๋ยวช่วยน้องเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
เออ
ไม่ตายโอ้กูไปละ <laughs> มาต่อไป น้ำ อะไรอ่ะบีคัมอารากี้อ่ะวางเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว <laughs> เป็นไงล่ะเวลาโดนแย่งของรู้ได้ไงไม่มี
มันไม่มี damage
damage เก่งนี่
อันนี้มี
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
กูจำได้ว่าไอ้พวกเกาะไอ้กล่อง water ตีแล้วมันจะติดไอ้นี่
กล่องลก ฮะ อ๋อติดหายใจใต้น้ำใช่ไหมหายใจไม่ออก
damage 12เนี่ยอู้กระตุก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 
โอเคก็แค่12ป่ะอันนี้เป็นไอฟูด
หู AP กูตก AP กูตกเลย
ไอฟูดชื่อคุณว่าคนชื่อไอเนี่ยอะไรตก
อ๋อ สาวที่น่ารักที่สุดในโลกกันเหรอ
<laughs> นึกว่าจะพูดว่าสามี <laughs> แล้วก็จะไปช่วยมันทำไมวะเอ้ยแล้วมันมาตีกูแล้วกูหายใจไม่ออกเนี่ยโอเคเลยพี่
ใช่ก็สามีกูเองอะ โอ้ยเออมันไม่ตายอ่ะ
โอ้ยแค่นี้โดนบอสตายกากอ่ะ มาต่อไป
มึงฆ่ามันได้ก่อน
จะฆ่าทำไมล่ะแล้วก็เปิดดิเราดิ อันนี้อ่านไม่ออกนะทุกคน
เออ
ใส่แล้วมันเกาะทองอ่ะแต่ว่ามันไม่มีแบบเอ๊ะอันนี้ก็ทองเหมือนกันแต่ที่ผมไม่อยากใส่
เออ เฮ้ย
ตอนเล่นเพราะว่าไม่ใช่อะไรเพราะมันไอ้นั่นนะครับทุกคนมันจอยืดมันเพิ่ม speed
ใช่ยือ
ใช่
ใช่ยือ จอยยือพร้อมปรับ FOV เปล่า
อันนี้ดีสุดแล้วอันนี้ก็กากแล้วประเด็นคือไอ้นั่นน่ะมันทำให้เราอ่อนแอเดี๋ยว <laughs> อ้าวเผลอปิดอ้าวลืมโทษทีอันนี้เป็นปากการังเหรอน่าจะเป็น
เออเอ้ามึงปิดแล้วกูตีตั้งนาน
<laughs> รองเท้าปะการังคุณอ่านโคล่าไม่ได้ว่าโคล่า
อุ้ย
อันนี้เป็นผู้มึงตีกูเหรอหายใจไม่ออกไปซะเอ้ยเดี๋ยวพวกอย่างน้อยก็ดาบเด็กก็ดาบเด็กกูวะแล้วมันมาตีกูคือแล้วกูหายใจไม่ออกเลยนะ
<laughs> เอาคืนไงเอาคืนไง
อันนี้เป็นรองเท้าน้ำเฮ้ยรองเท้าน้ำใส่แล้วบินได้ป่ะเฮ้ยเราต้องเปิดใต้น้ำแล้วป่ะอย่างงี้
ใช่จำได้ว่าเปิดตนานแล้วมันจะไม่ติดสถานะนั้น
<laughs> ก็ใช่ไงก็มันมาหายใจไม่ออกมึงอะไรของมึงเนี่ย มึง
ก็หายใจออกแล้ว
เอ๊ะอันนี้กล่องใครอ่ะน่าจะกล่องฟรีอุ้ยลาพิส มึงอยู่ไหนฮะกูได้ของโหมาแล้วมึงเจอกูเอ้ยโอ้โหมันเอ้ย
<laughs>
อ้าว อ้าวไม่อ้าวหุ้ยก่อแตกอ้าว
อ้าว เออ
ถือว่าสูสีแล้วนะเนี่ย
กางเกงกูแตกเลย
<laughs> อุ้ยดาบอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่านี้เยอะกว่าว่ะอันนี้เยอะกว่าอันนี้เยอะกว่า <laughs> อุ้ยอันนี้ damage หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเคดาบล้านหนึ่งอุ้ยอะไรฮะอุ้ย อุ้ยไอ้มึงได้อะไรอ่ะมึงเอาอะไรมาตีกู
ฮ่า damage 700เอง700
อ่ะบอยกูเอาอันนี้บริจาคบอยนี่กูเอาดาบนี้บริจาคดาบหอยนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ไหน
ดาบหอยเรืองแสง
กู damage ตั้ง6เลย
ใช่
เปิดรัวมาก
โอ้โหอันนี้เป็นกางเกง มันอ่านว่าอะไรคำนี้อ่านไม่ออกหุย
กูตาย
หุยไหนบอลมึงลองตีกูใหม่ดิ เฮ้ย มันตายแล้วอ้าวอุ้ยแต่กล่องมึงแตกอีกแล้วว่ะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยแต่มันไม่ตายแล้วเหมือนกัน มึงไม่ตายอ่ะ
อ๋อกางเกงเดียวกูนี่
อ้าวเออว่ะเออกล้องแต่ว่ามันแตกได้นะอย่าลืม เราต้องการ
เฮ้ยอยากได้รองเท้าน้ำมาแบ่งมั่งดิ
แบ่งทำไมล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผีมันใส่
ขอยืมใส่หน่อย
ยืมมึงก็ไปสิบ้ากูไม่ได้โง่นะ
แล้วมึงไม่เชื่อใจกูวะ
เออเฮ้ยได้ก่อมาแล้วก่อเดนดีเอ็มซีโอ้โห
เออกูถือ
ทำไมมันอ้าว อ้าวเฮ้ยอ๋อมันไม่ได้ใส่กางเกงตัวนั้น อะไรมึง เป็นไงทุกคนตอนที่แบบบอยอ่านแล้วแบบโดนผมตีบ่อยเป็นไงบ้างครับทุกคน
ก็แบบเด็กในช่องผมก็ต้องมีคอมเมนต์ด่าทีละครับ
<laughs> เหมือนที่มึงทำกูไงมึงตีกูไง
ไหนหลักฐานคุณไม่มีหลักฐาน
เป็นไงล่ะได้ของโหดเยอะนะใช่ไหม
เอ้ยทำไมวะพออัดคลิปแล้วไม่มีของดีๆเลยเฮ้ยกูว่าอาถรรพ์ชัวร์แน่เลยที
อันนี้แอปเปิลอ๋อโอเคแอปเปิลอาถรรพ์อะไรล่ะเนี่ยตอนนั้นมันก็พูดเงี้ยแต่พอมึงท้ายเกมมันก็ชนะกูทุกรอบอ่ะ เฮ้ยมึงไม่ต้องเฮ้ยเลยกูจะไม่อวดอีกแล้วทุกคนชอบบอกว่าผมอวดแล้วก็แพ้ตลอดเลยเข้าใจแหละ เฮ้ย
ก็คือคนก็คือแบบ พูดหัวเราะที่หลังดังกว่า
แหมอันนี้กางเกงเออแต่มันไม่เห็นชาร์จไอ้เอ้ยเก็บไม่ทัน
มึงจะเอาอยู่กับบล็อกเพชรอ่ะ
อันนี้ธนูเรนดี้โอ้โห อุ้ยอุ้ยมึงเดินมารับเองนะกูไม่ได้เล็งไปหามึงนะกูบอกไปก่อนนะ
ตอนแรกกูก็ว่าลองรับ damage เล่นๆสิอ๋อกูแตก
อันนี้หมวกนี้ คือถ้าเราใส่หมวกน้ำอ่ะเราจะหายใจใต้น้ำได้แต่ถ้าเราใส่หมวกไอเนี่ยเราจะ <laughs> อะไรวะกูควรเอาไหนวะเนี่ยงั้นผมเอาหมวกน้ำแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันบัฟมันเยอะกว่า
เล่นสงกรานต์เปล่าเล่นสงกรานต์เปล่า
มันก็ไม่ค่อยต่างกันอะไรปืนฉีดน้ำเหรออ๋อ
สงกรานต์เปล่า
มึงเอาธนูไปแดกเลยเล่นน้ำกับมึงไปไปเล่นน้ำคนเดียวไป อันนี้อะไรอะ Randy helmet เฮ้ยอันนี้แหละเฮ้ย เออแล้วก็ไหนรองเท้า
มึงให้คนเดียวมึงให้คนเดียวเลย
เอ อ นี่ไงแล้วก็ไม่มีก่อเหรอเออไม่มีว่ะทุกคน
ก็ไม่น่ารู้สึกมันจะแพ้ไงไม่รู้
เออมึงพูดอย่างนี้กี่รอบแล้วมึงไม่ต้องพูดเลยกูจะไม่อวดอีเด็กขาดแล้วกูจะไม่บอกว่าชนะมึงด้วยเดี๋ยวมึงชนะกูอีกพอเลย เอ้ยเอาปลาได้มาตอนนี้พอเหลือ50กล่องแล้วบอยบอกว่าเนี่ยมึงให้กล่องเยอะเกินไปเออกูว่าเยอะจริง
เออ เยอะจริงอ่ะ
<laughs> โอเคแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่เอา ตอนนี้ที่เราต้องการก็น่าจะเป็นพวกแบบของกินนะแต่เราก็ได้ของกินแล้วแหละแอปเปิลน่ะ
เราต้องการเธอ
เหรอแต่เราไม่ต้องการเธออะ
เธอนี่ไม่ถึงมึงนะเหมือนแฟนกู
<laughs> อ๋อเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อุ้ย
รู้กันตอนสู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันรู้แล้วแต่ว่าไม่ได้ของดีทุกคน เฮ้ยแต่Randymc
<laughs>
เวลาเราเปิดมันก็ได้ของดีเยอะอยู่เนี่ย งั้นใส่นี้ดีกว่าเพราะมัน available นะครับทุกคน อะไร อะไรหรออุ้ยกล่องกูจะแตกกล่องกูจะแตก โอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อโอเคเอ้ย เราไม่น่าให้Randymc เยอะเลยอ่ะแย่แล้วโอ้โห มันจะเกลือมันก็เกลือเงี้ยเหรอวะ unbreakable
หลิวกาวากาเตเกบอกเรา
เออ แต่แบบว่าก็นะเราอาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้นะบอย
กูว่าเสมอ
ไม่แน่ไม่แน่เอ้ย
ไอ้แกพูดงี้ไม่แน่แก
ผมลืมไปว่าผมจะไม่อวดกูลืมไปว่ากูอวดไปเมื่อกี้โอ๊ยโทษทีโทษที
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขาเอ้ยเฮ้ยทีดูดิ
เอ๊ะเดี๋ยวนะบอย น้ำมันมีของกินหรือเปล่าวะ
ของนายไม่ นายเสื้อนายไม่เอาเสื้อนายไม่เอ็นชาร์เหรอ
เอ๊ะเมนชัด แค่เสื้อไหมล่ะ
เสื้อนายแตก แต่ว่าเสื้อนายก็แตกได้ดิแต่เสื้อเราไม่แตกไม่ได้ดิ
ถ้าเราใส่เกาะน้ำมาเกาะแดงเยอะกว่าแต่ว่าเราจะได้บัฟน้อยกว่า
ทีดูดิเรา unbreakable หมดเลยอ่ะ
งั้นผมเอาแต่ว่ามันแตกได้อ่ะ
เรา unbreakable หมดเลยอ่ะ
เออกูรู้แล้ว
อุ้ยตีไม่เจ็บเลยอุ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ
จ้าจ้า งั้นเราควรเอาอะไรระหว่างเกาะที่บัฟเยอะกับเกาะแดงอะบอยคุณเลือกอะไรดี
ไม่บอก
งั้นเอาอ่ะเกาะน้ำแล้วกันเนาะโอ้ย
แค่หมดเลยนะเหลือ6 กล่อง
อ๋อแต่มันใส่แล้วมันบินไม่ได้อ๋อเรามีรองเท้าบินได้อยู่ เออมันต้องใส่เกาะนี้มาถึงจะบินได้อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว มาใกล้หมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บอาจจะงงๆโอ้ยอันนี้เป็นยาโอเค
ชิบ เดี๋ยว
มึงอะไรอ้าปลาโดนปลายาโดนตัวเอง
โอเคกะ
อุตส่าห์จะมีไปปลาใส่มันแล้วกูปลามาโดนตัวเองโอ้ย
วายวายวาย
มึงไหวอะไร
โอเค โอเคครับ
อะไรอะไรไออะไร I love I love love you อะไรนะมุกเล่นไงกูลืม
ไอสักอย่างไอเขาแคกกระดกกระแดกกระแดกไอเดบิว
I love you <laughs> อย่างนี้ป่ะ
โอเคผมก็จะเปิดของเสร็จแล้วรอยที่เปิดเสร็จไปเจอกันตอนที่เปิดเสร็จแล้วครับ
เออ โอเคอ่ะหมดแล้วเหมือนกันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปจัดของสู้กับบอสอะไรนะดาบ diamond กันเลยดีกว่า
โอเคผมตอนนี้ก็จะของผมสู้กับบอสเสร็จแล้วผมก็เลยชมหนึ่งกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ช่องผมอยู่ตรงนี้กดติดตามเลยครับ
เอาไปพูดผิดคลิปว่าเหรอแหมที่ตัวเองอ่านไปพูดผิดแต่ประเด็นคือก่อประเด็นชาร์จแต่แล้วก่อกูไม่ชาร์จเนี่ย
เอ้ยก็แหมมึงก็แค่เสื้อปะวะ
โอเค ประเด็นคือประเด็นชาร์จได้พอแม่งมัน unbreakable ด้วยอ่ะพร้อมไหมยัง
มา
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็กิน buff เลยมี buff กินไหม อ่ะ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บแอปเปิลนี้ไปกินกับบอยเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาสู้กับบอสกันเลยซึ่งเจ้าดาบเพชรเนี่ยอ่ะไหนลองสิบภาพมัน
อย่า
ฮะ
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ประสิทธิภาพของดาบเพชรไอ้กล่องกูจะแตก
อุ้ย
กล่องกูจะแตกเฮ้ย เอ้า
อุ้ย
อุ้ยกล่องกูจะแตกที่หายมึง
กระตุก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 
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
มาตายแล้ว
เอา ตายเหรอ
ใช่
เอ้า เดี๋ยวนะนี่แค่ธนูเองนะ
โอ้ธนูโคตรแรง
ฮะ อ่ะไอ้บอยลองสู้คนเดียวบ้างนี้เฮ้ย อ่ะบอยจัดการเลย
ได้เลย
ไม่ใช่ธนูสิเอาดาบ
เอาล่ะไอ้เห็นใจด้วยอยากจะบ้างที่ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกรอบก่อนว้ายอ่ะไหนลองเอาดาบตี
แวว
ผมว่าดาบตีไม่น่าตายเร็วหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าดาบ damage 9 ล้านตีบอสไม่ตายแต่ธนูโง่ๆ Randymc โง่ตีบอสตายแบบเอ้ยแบบยิงไม่กี่ครั้งมึงคิดไงวะ
กูว่าเราอาจจะดูถูกธนูมากไปว่ะ
<laughs> โอเคมาต่อไปเป็นศึกของเราพร้อมไหมยัง
มากูมาสู้ด้วยธนูเลยมา
โอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อนถ้าพร้อมแล้วก็กิน buff เลยจ้ะไม่มีใช่ไหม รอกูกี่ล้านก็สิจะโยนมาทำไมพี่มาพร้อมแล้วใช่ไหม
มา เอาละ
พร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมา
มาดิมาคอมใครกระตุกมามาดิมา
กูว่าแล้วมันต้องยิงเลย แม่งบอกกับเพกูมันมีกอดแอลไม่ได้โม่ทั้งตัวโอ้โหกูกล้าพูด
เอีย
โดนไปแล้ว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 
ของไม่แตก
ไอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกธนู
ให้มันกระตุกออกไปนี่แหละมันกระตุก
เดี๋ยวคลิปไม่เดี๋ยวคลิปไม่ธนูเดี๋ยวคลิปไม่ดูเดี๋ยวไม่ดู
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องกู กระตุกไปกระตุกไป
ไอ้ของกาก โอ้
กระตุกไป
กระตุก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  มาดิ
มึงจะยอมแพ้กูไหมล่ะ
ไม่ยอม
ไม่ ยอมกูไม่ถอดไม่ยอมกูไม่หยุด เอ้ยโอเคงั้นเราถอด ถอดหมวกอะ
เย้ชุดมึงยังไม่แตกเลยเดี๋ยวดิ
น่ะมันจะแตกแล้วลงมาถอดหมวกโอเคพร้อมยัง1 2 3โอเคมาต่อไปถอดเสื้อ ถอดยัง
โหโคตรโกง
ถอดยังอ้าว <laughs> ไอ้บอยโดนบอสตีตาย
โอ้แค่นี้ยังตายเลยอ่ะ
<laughs> มาแล้วบอยก็เริ่มไปเลยเย้ เย้ อะไรนะอะไรนะมานี่สิใกล้ๆนะ อะไรอะไรเดโมนะอะไรนะไหน
ลองใส่แบบชุดเต็มดิเอาชุดออกไปแล้ว
หมายถึงใคร
เพราะว่าเสื้อมึงไม่เอ็นชาร์จกูอยากลองสู้ดูจนเสื้อมึงแตกอะไรเงี้ยเผื่อกูตีตายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะ ตีมาดิ
ตีไป
คือ
เรื่อยๆ
อันนี้กูใส่แค่เสื้อตัวเดียวนะอ่ะเดี๋ยวกูลองใส่ครบเซตดูนะแต่ว่ากว่ามันจะแตกมันก็นานนะ
เออมันเดี๋ยวแพ้ กอดแตกตีจนกอดแตก
เนี่ย
กูแพ้ก็ได้
ก็นะ
แพ้ กูแพ้งั้นดิ
แต่ผมคิดว่าถ้าเมื่อกี้บอยเอาธนูยิงโดนเราเอ๊ะมันก็ยิงโดนนี่หว่าแต่เราไม่ตาย
แต่ไม่ตายเพราะมึงใส่กางเกงกูไม่ใส่กางเกง
วายวายกากกาก
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมแพ้ชนะไม่สำคัญครับเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บายบายไอ้กาก